มาเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรำวงมาตรฐาน น้องเห็น PowerPoint ชัดเจนใช่ไหมคะ ชัดเจนเนาะ
ชัดเจนค่ะ
โอเค
จริงค่ะ
ในเรื่องของรำวงมาตรฐานนี้นะลูกนะคะ จะอยู่ในบทแรกของวิชานาฏศิลป์ วิชานาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของรำวงมาตรฐานในหนังสือของน้อง จะอยู่ในหน้าที่ 34 35 36 แนวนี้นะ นะคะ เรามาดูนะคะ <coughs> ในเรื่องของรำวงมาตรฐานนี้ มาดูค่ะ ประวัติความเป็นมา ประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานนะลูกนะคะ รำวงมาตรฐานน่ะนะคะเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการที่พัฒนามาจากการเล่นรำโทน จำไว้เลยนะรำโทนนะคะ รำวงมาตรฐานพัฒนามาจากการละเล่นรำโทน ของคนภาคกลางนะคะ ของชาวบ้านภาคกลางรำโทน นะใช้โทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบในการละเล่นนะ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทนซึ่งเป็นการรำ และก็ร้องของชาวบ้านนะคะเป็นการรำและก็ร้องของชาวบ้าน ที่มีผู้รำนะคะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะรำกันเป็นคู่ๆรอบๆรอบอะไร รอบอะไรน้องรู้ไหมรอบครก ตำข้าว รำสมัยก่อนนะก่อนที่จะมาขึ้นชื่อว่าเป็นรำวงมาตรฐานนะเขาเรียกว่ารำโทนรำเป็นคู่เป็นคู่ชายหญิงรำรอบครกตำข้าวทำไมถึงเป็นครกตำข้าวเพราะ รำโทนเนี่ยเกิดขึ้นในภาคกลางคนภาคกลางเขาชอบทำนาเขาทำนาใช่ไหมอาชีพของเขาคือทำนาเขาก็จะมีครกตำข้าวอันใหญ่ๆนะคะเขาก็จะรำรอบครกตำข้าวนี่แหละที่วางคว่ำมาไว้ไม่ได้วางหายนะเขาเอาครกนั้นมาคว่ำมาไว้แล้วก็ รำรอบๆนะคะ ทีนี้หรือไม่นะคะก็รำกันเป็นวงกลมถ้าไม่มีครกนะเขาจะรำเป็นวงกลมนะคะโดยมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะลักษณะการร้องจะเป็นไปตามความถนัดที่ไม่มีแบบแผนกำหนดเอาไว้เมื่อก่อนนะรำโทนคือรำแบบไม่มีแบบแผน รำเน้นความสนุกสนานอย่างเดียว ความสนุกสนานอย่างเดียวนะคะเป็นการรำแล้วก็เป็นการร้องง่ายๆเน้นความสนุกสนานเป็นสำคัญ แต่คราวนี้นะต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2487 นะในสมัยของจอมพลปน้องเห็นไหมนี่รูปร่างหน้าตาท่านแบบนี้นะคะจอมพลปปปปาจอมพลปพิบูลสงครามปในที่นี้ปจุดในที่นี้ ย่อมาจากชื่อของท่านท่านชื่อว่าแปลกปลอเอกแปลก จอมพลปนี่นะ จอมพลปนี่นะคะ ชื่อปเนี่ยย่อมาจากคำว่าแปลกท่านชื่อนายแปลก จอมพลแปลกพิบูลสงครามนี่แหละแต่ว่าคนไทยเราจะเรียกท่านว่าจอมพลปพิบูลสงครามนะคะเมื่อก่อนในปีพุทธศักราช 2487 เมื่อจอมพลปพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีน้องรู้จักไหมท่านนายก ปัจจุบันเป็นใครปัจจุบันเป็นใคร ปัจจุบันนายกของเราเป็นใคร
ประยุทธ์
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมแต่ในปีพุทธศักราช 2487 นั้นจอมพลปพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็เลยตระหนักว่านะท่านตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาตินะคะแล้วก็เห็นว่าคนไทยนี้นิยมเล่นรำโทนกันอย่างแพร่หลายชาวต่างชาติเห็นแล้วก็ชอบโอ้มันสนุกสนานมากเลยนะคะ ก็เลยปรับปรุงการเล่นรำโทนให้เป็นระเบียบ ทั้งเพลงนะคะเพลงที่ร้องลีลาท่ารำแล้วก็การแต่งกายทำให้การเล่นรำโทนนี้นะคะ มีการปรับปรุงขึ้นมาเสียใหม่ให้เป็นมาตรฐานนะเพราะเมื่อก่อนรำโทนนี้เล่นแบบร้องรำกันแบบไม่มีมาตรฐาน นะคะก็เลยให้มีมาตรฐานขึ้นมีการแต่งเนื้อเพลงเนื้อร้องทำนองเพลงนะคะนำท่ารำนะจากรำแม่บทมากำหนดเป็นท่ารำเฉพาะของแต่ละเพลงไว้เป็นมาตรฐานอย่างมีแบบแผน ลองดูนะคะต่อไป เมื่อปรับปรุงแบบแผนการเล่นรำโทนแล้วนะคะก็ให้มีมาตรฐานนะคะให้มีความเหมาะสมจึงมีการเปลี่ยนชื่อจากรำโทน เปลี่ยนชื่อนะเมื่อก่อนรำโทนเปลี่ยนมาเป็นรำวงมาตรฐานจากรำโทนเป็นรำวงมาตรฐานนะคะ แล้วก็ให้มีลักษณะในการแสดงเนี่ยเป็นการรำร่วมกันระหว่างชายกับหญิง เป็นการรำแบบเป็นคู่คู่นะคะเคลื่อนย้ายเวียนไปนะคะเป็นวงกลมตามทำนองเพลงที่เขาร้องนะคะมีการใช้วงปี่พาทย์แล้วก็วงดนตรีสากลมาร่วมบรรเลงด้วย ในเพลงรำวงมาตรฐานนะคะจะมีทั้งหมด10เพลง10เพลงเลยนะจะหมื่นมานิตนเรศนะคะหรือเฉลิมเสวตนันท์นะขณะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองการสังคีต กรมศิลปากรนะคะแต่งเนื้อร้องจำนวน4เพลงก็คือเพลงงามแสงเดือนเพลงชาวไทยเพลงรำซิมารำแล้วก็เพลงคืนเดือนหงายแล้วทีนี้ท่านผู้หญิงละเอียดท่านผู้หญิงละเอียดคือใครท่านผู้หญิงละเอียดก็คือภรรยาของจอมพลป.พิบูลสงครามนั่นเอง ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะแต่งเนื้อร้องเพิ่มอีก6เพลงก็คือดวงจันทร์วันเพ็ญดอกไม้ของชาติดวงจันทร์ขวัญฟ้า หญิงไทยใจงามยอดชายใจหาญบูชานักรบนะคะส่วนทำนองทั้ง10เพลงนี้นะคะ ท่านศาสตราจารย์มนตรีตราโมทนะคะในขณะนั้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกดุริยางค์ไทยกรมศิลปากรร่วมกับประชาสัมพันธ์นะคะเป็นผู้เรียบเรียงขึ้นใหม่ นะคะมาดูรูปร่างหน้าตาของวงดนตรีไทย นี่คือรูปร่างหน้าตาของวงดนตรีไทยนะคะที่ใช้ในการบรรเลงรำวง นะคะมีเครื่องดนตรีอะไรบ้างไปอย่างเร็วเรามีแค่เวลาแค่30นาทีมีอะไรคะ
ครูฝนครับ ครูฝนครับ เขียนเลยไหมครับ
ยังไม่เขียนค่ะฟังให้เข้าใจก่อนนะคะเครื่องดนตรีไทยนะคะที่ใช้ประกอบมีอะไรบ้าง1มีระนาด มีซออู้มีฉิ่งมีระนาดทุ้มมีฆ้องวงเล็กมีหม่งมีโทนโทนในที่นี้ก็คือชาตรีนั่นแหละนะคะมีกรับพวงมีฆ้องวงใหญ่มีขลุ่ยนะคะ ดนตรีที่ใช้ประกอบเครื่องดนตรีใช้ประกอบนี่น้องดูนะ น้องดูนะ นี่คือปกติ โอเคค่ะน้องมาดูค่ะอันนี้คือรูปร่างลักษณะของ วงดนตรีไทยเนาะวงดนตรีไทยนะคะต่อไป มาดูสไลด์ต่อไป วงดนตรีสากลค่ะที่ใช้ในการบรรเลงนะคะรำวงอันนี้เป็นทั้งเครื่องดนตรีสากลและเครื่องดนตรีไทยรวมกันไปนะคะเครื่องดนตรีสากลกับเครื่องดนตรีไทยที่บรรเลงร่วมกันน้องมาดูมีอะไรบ้างมีคลาริเนตค่ะมีทรัมเป็ตมี วิโอลาเชลโลก็คือเรียกสั้นๆว่าเชลโลนะคะมีโทนโทนในที่นี้ก็คือชาตรีนั่นแหละนะคะมีมงมีทรอมโบนไวโอลินเบสแล้วก็ฉิ่งและก็กรับพวง นะคะ การแต่งกายรำวงมาตรฐานน้องมาดูค่ะการแต่งกายรำวงมาตรฐานนะคะรำวงมาตรฐานเนี่ยนิยมเล่นในงานรื่นเริงบันเทิงต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็นิยมนำมาใช้ในการ เล่นแทนในการเต้นรำด้วยสำหรับเครื่องแต่งกายก็มีการกำหนดเครื่องแต่งกายของผู้แสดงให้มีระเบียบนะคะมีทั้งหมดนะมีทั้งหมด4ชุด นะ การซึ่งครั้งแรกปรากฏการแต่งกายแบบชุดสากลนิยมในสมัยนั้นเนี่ยสมัยก่อนมีอยู่ชุดหนึ่งนะต่อมากรมศิลปากรได้กำหนดการแต่งกายชุดรำวงมาตรฐานด้วยการใช้ชุดไทย ใช้ชุดสากลนิยมนะคะแต่งเป็นคู่คู่ รับกันทั้งชายและหญิง แต่งสืบมาจนถึงปัจจุบัน น้องดูอันนี้เป็นชุดแรกในสมัยอดีตกาล ในสมัยก่อน นี่คือชุดแรกๆเลยสมัยก่อนนะคะ ก็พยายามหารูปมาได้แค่นี้แหละลูกเอ๋ยนะที่มาจากหนังสือรำวงของกรมศิลปากรอันนี้คือที่มาเนาะอันนี้คือสมัยก่อนนะสมัยก่อนก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ชุดแบบนี้ ปัจจุบัน การแต่งกายปัจจุบันจะมีด้วยกันทั้งหมด4ชุดค่ะน้องดูค่ะ4ชุดค่ะแบบนี้นะคะชายหญิงคู่กันนะคะสวยไหม สวยไม่สวย
มากเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะใช่ไหมคะมาดูค่ะแบบแรก อุ๊ยผู้หญิงคนนี้สวยเหมือนครูเลย <laughs> อายะไม่มีใครแบบว่าเนาะน้องมาดูค่ะอันนี้คือ แม่หญิงการะเกดหรือเปล่า น้องมาดูค่ะแต่งกายรำวงมาตรฐานแบบที่1ค่ะแบบชาวบ้าน อันนี้เรียกว่าแบบชาวบ้านเนาะนะคะชาวบ้านนะคะถ้าเป็นผู้ชายน้องดูผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อคอพวงมาลัยแบบนี้นะคอกลมแบบนั้นแล้วเป็นเสื้อพวงมาลัยที่เหมือนกับพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านชอบใส่อะเวลเวลลื่นๆนะลูก คาดผ้านะเอวเนี่ยจะคาดผ้าห้อยชายด้านหน้า ส่วนผู้หญิงก็จะนุ่งโจงกระเบนเหมือนแม่หญิงการะเกดเลยใช่ไหมคะ ห่มสบายอัดจีบ ถ้าน้องนึกไม่ออกน้องนึกถึงแม่หญิงการะเกดในเรื่องของอะไรคะบุพเพสันนิวาสได้เนาะปล่อยผมยาวออกมาแบบนั้น แล้วก็ประดับดอกไม้นะคะที่ผมด้านซ้ายคาดเข็มขัดใส่เครื่องประดับ แล้วอันนี้น้องดูให้ดีในรูปมีอะไรโดดเด่นเขาไม่สวมอะไรคะ เขาไม่สวมอะไรลูก ชาวบ้าน
รองเท้า
เขาไม่ใส่รองเท้าเขาจะไม่สวมรองเท้านะคะนี่เขาไม่สวมรองเท้านะอันนี้เรียกว่าแบบชาวบ้านลูก แบบที่สองค่ะ อันนี้เสื้อผู้หญิงไม่ได้ขาดนะคะ <laughs> เสื้อผู้หญิงไม่ได้ขาดนะคะ แบบที่สองจะเรียกว่า แบบรัชกาลที่5หรือคอหมูแฮมอะไรประมาณนี้พองๆแบบเป็นลูกไม้อะลูกนะผู้ชายจะนุ่งโจงกระเบนน้องดูตามรูปนะสวมเสื้อราชปะแตนนะใส่ถุงเท้าสวมรองเท้าเรียบร้อยผู้หญิงนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ อันนั้นเสื้อเขาไม่ได้ขาดนะแต่เสื้อเขาเป็นลูกไม้นะคะแนบเนื้อนิดนึงนะ แล้วก็มีสบายพาดนะคะพาดบ่าผูกเป็นโบทิ้งเอาไว้ทิ้งที่ชายผ้าไว้ข้างลำตัวนะคะใส่เครื่องประดับมุกอ๋ออันนี้สวยมากรัชกาลที่5 perfect colors มากโอเคต่อไปค่ะมาเป็นแบบที่3ค่ะ แบบที่3อุ้ยตายแล้วเหมือนกับนางเขาเรียกว่าเหมือนเจ้าสาวเลยเนาะ อันนี้นะคะเป็นแบบสากลนิยมลูกผู้ชายจะนุ่งกางเกงสวมสูทผูกเนคไท นะเท่มากเลยอ่ะโอ้เท่มากเลยผู้หญิงค่ะผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงป้ายข้างนะคะยาวกรอมเท้าใส่เสื้อคอกลมแขนกระบอกน้องเห็นไหมแล้วก็มีเครื่องประดับแบบนี้สวยมากนะคะต่อไป อันนี้ก็เหมือนงานแต่งเลยเนาะช่วงเช้าเนาะนะคะแบบที่4นี่คือแบบที่4ค่ะแบบราตรีสโมสร ผู้ชายจะสวมเสื้อพระราชทานนะคะสวมเสื้อพระราชทานนุ่งกางเกง ผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้าแบบนี้นะคะส่วนผู้หญิงจะใส่เสื้อจับเดรฟนะคะ ชายผ้าเนี่ยห้อยจากบ่าลงไปทางด้านหลังคล้ายๆสบายอ่ะลูกเปิดไหล่ขวาจะเปิดไหล่ขวานะนุ่งกระโปรงยาวจีบหน้านางศีรษะทำผมเกล้ายกมวยสูงขึ้นใส่เกี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องประดับ สวยมาก เหมือนเจ้าสาวเลยนะคะ มาดูค่ะนี่คือหน้าตาของผู้ประดิษฐ์ท่ารำ ทั้ง17ท่ารำลูก10เพลง17ท่ารำมาดูค่ะท่านแรกค่ะอาจารย์ท่านแรกนะคะเป็นหม่อมครูตวนตออวนอตวนเอกตวนอย่าออกชื่อเขาผิดนะตวน หม่อมครูตวนภัทรนาวิก นี่นะคะนี่คือรูปแรกรูปแรกคือหม่อมครูตวนนะคะ คนที่สองค่ะจะอยู่ทางด้านขวามือลูก คุณครูละมุนยมคุป นะคะอันนี้คืออาจารย์ละมุนหรือคุณครูละมุน นะคะต่อไป นะคะเป็นอาจารย์เป็นคุณครูครูจะเรียกอาจารย์ตลอดเลยเพราะที่ครูเรียนมาเนี่ยครูจะเรียกอาจารย์คุณครูมัลลีค่ะคุณครูมัลลีคงประพัฒน์ นะคะทั้งสามท่านเนี่ยนะคะเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐาน นะคะทั้งสามท่านนะเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานมาดูค่ะ รำวงมาตรฐานนะคะรูปแบบการแสดงเนี่ยขั้นตอนในการแสดงเขาจะทำอย่างไรบ้าง หนึ่งค่ะ หนึ่งค่ะผู้แสดงชายและหญิงเดินออกมานะคะเป็นแถวตรงสองแถวหันหน้าเข้าหากันต่างฝ่ายต่างทำความเคารพกันด้วยการไหว้เริ่มแรกของคนไทยเราเวลาจะทำการแสดงเขาต้องไหว้ก่อนนะลูกถ้าเป็นสากลเขาทำยังไงคะคำนับนะแต่ของไทยเราเขาจะทำการไหว้นะคะสอง รำแปลแถวเป็นวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกา รำวงมาตรฐานก็จะรำแบบทวนเข็มนาฬิกานะทวนเข็มนาฬิกานะไม่ได้หมุนตามเข็มนาฬิกานะแต่ถ้าสมมุติว่าของเวลาที่เรารำ เชิญพวงมาลัยที่เป็น เข้าค่ายลูกเสือเขาจะรำตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าเป็นรำวงมาตรฐานจะทวนเข็มนาฬิกานะคะ ตามทำนองเพลงนะคะรำตามบทเพลงตามท่าของเพลง 3เมื่อรำจบบทร้องในเพลงบูชานักรบ ผู้แสดงนะคะผู้รำนะรำเข้าเวทีแล้วก็หันหน้าเข้าหาคู่ทำความเคารพด้วยการไหว้แล้วก็ออกจากวงนะคะในลักษณะของเกี้ยวพาราสีอะเนาะ อันนี้ค่ะรูปแบบมาตรฐานในการแสดงรำวงมาตรฐานเป็นการรำคู่นะคะในลักษณะรูปแบบการแสดงหมู่ แสดงเป็นคู่ชายหญิง แปลแถวเป็นวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกาน้องเห็นลูกศรไหมคะ น้องเห็นลูกศรไหมลูก นี่คือการทวนเข็มนาฬิกานะส่วนลักษณะสีฟ้าอ่อนๆอันนั้นคือผู้หญิงผู้หญิงจะอยู่วงในผู้ชายจะเป็นสีน้ำเงินเข้มจะอยู่วงนอกแล้วก็รำกันไปรำกันไปรำกันไปเป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะ น้องดูรูปข้างบนนี่คือลักษณะของการแต่งกายที่ถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะด้านบนนะรูปนี้นะสี่คู่นะคะ มาดูค่ะรำวงมาตรฐานทั้งหมด10เพลง17ท่ารำมีอะไรบ้าง งามแสงเดือนค่ะ1งามแสงเดือน2ชาวไทย3รำซิมารำ4คืนเดือนหงาย5ดวงจันทร์วันเพ็ญ6ดอกไม้ของชาติ7หญิงไทยใจงาม8ดวงจันทร์ขวัญฟ้า9ยอดชายใจหาญและ10บูชานักรบนะคะน้องดูค่ะ เพลงที่1งามแสงเดือนท่าแบบนี้นะลูกนี่คือท่าสอดสร้อยมาลา ทั้งหญิงและชาย นะคะ คำร้องทำนองผู้แต่งมีมาหมดแล้วดูเลยดูเลยอันนี้คือท่าแรก เพลงที่สองค่ะเพลงชาวไทยจะใช้ท่าชักแป้งผัดหน้าทั้งหญิงและชายนี่คือท่าชักแป้งผัดหน้านะคะน้องทำได้นะน้องทำท่าตามรูปแบบนี้ได้นะ น้องทำไปได้เลยต่อไปเพลงที่สามค่ะ เพลงรำซิมารำจะใช้ท่ารำสาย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 ทั้งหญิงและชาย นะคะ คือครูต้องรีบเพราะว่ามีทั้งหมด43สไลด์ <laughs> ครูทำมา43สไลด์ลูกมันเยอะมากเลยรำวงมาตรฐานนะคะก็เลยให้น้องจดไม่ได้แต่น้องต้องฟังให้เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะค่อยตอบคำถามนะ เพลงที่4คืนเดือนหงายลูก คืนเดือนหงายใช้สอดสร้อยมาลาแปลง ถ้าสอดสร้อยมาลาจริงๆตั้งวงกับจีบใช่ไหม แล้วมันจะช้ามากในการเลื่อนลงมาแล้วก็หักข้อมือหักข้อมือกว่าจะจีบอีกครั้งหนึ่งฝรั่งทำไม่ได้ ฝรั่งทำไม่ได้สอดสร้อยมาลาฝรั่งทำไม่ได้ฝรั่งชอบมากรำวงมาตรฐานรำวงมาตรฐานตอนนั้นจะมีตอน หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วใช่ไหมต่างชาติเริ่มเข้ามาในประเทศไทย ฝรั่งเห็นการรำอยากจะรำด้วย แต่สอดสร้อยมาลาฝรั่งหักข้อมือไม่ได้ฝรั่งก็เลย บอกว่าอยากจะมีสักเพลงที่ฝรั่งรำได้ นะคะทีนี้จมื่นมานิตนเรศก็เลยจัดเพลงนี้เลยค่ะคืนเดือนหงาย นะคะใช้รำวงเป็นเพลงที่4แล้วก็ใช้เพลงใช้ท่าในท่าสอดสร้อยมาลาแปลงสอดสร้อยมาลาแปลงเหมือนเดิมตั้งวงแล้วก็จีบ แล้วก็ สะบัดขึ้น แกว่งขึ้นแกว่งลงแบบนี้เหมือนเดิมมันจะเร็วหน่อยไม่ต้องหักข้อมือไม่ต้องหักข้อมือลูกไม่ต้องหักข้อมืออันนี้ง่ายฝรั่งชอบนะคะ เพลงถัดไปลูกเป็นเพลงที่5ใช้ดวงเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ทีนี้ท่ารำจะเป็นสองท่ารำ ท่ารำจะเป็นสองท่ารำนะคะคือผู้ชายจะใช้แขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหลเหมือนกันผู้หญิงก็แขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหลเหมือนกันสองท่านะ น้องดูท่านะคะ แขกเต้าเข้ารังอันนี้ผาลาเพียงไหลรูปข้างบนนั่นเป็นแขกเต้านะ รูปข้างล่างเป็นผาลานะคะ นะคะต่อไป ดอกไม้ของชาติค่ะ ดอกไม้ของชาติ ขวัญใจดอกไม้ของชาติงามวิลาศด้วยนาดเรื่อยรำอันนี้แหละอันนี้แหละนะจะใช้เพลงนี้จะใช้ท่ารำรำยั่ว รำยั่วนะคะนี่คือรำยั่ว ครูชอบมากเลยดอกไม้ของชาติเนี่ยครูชอบ รำท่ารำง่ายดีต่อไปค่ะ เพลงที่7ค่ะหญิงไทยใจงาม จะใช้ท่ารำพรมสีหน้าแล้วก็ยุงฟ้อนหางทั้งหญิงและชายนะคะ พรมสีหน้ายกมือขึ้นมายุงฟ้อนหาง เขาเรียกว่า มือเนี่ยสะบัดไปด้านหลังนะคะต่อไปค่ะเพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ดวงจันทร์ขวัญฟ้านะคะ ท่ารำจะเป็นท่ารำช้างประสานงาและ จันทร์ทรงกลดแปลง จันทร์ทรงกลดแปลงอีกท่าหนึ่งจันทร์ทรงกลดก็อีกท่าหนึ่งนะอันนี้คือจันทร์ทรงกลดแปลงนะคะ จะเร็วกว่าจันทร์ทรงกลดนะคะ ต่อไปยอดชายใจหาญยอดชายใจหาญผู้ชายจะเป็นท่าจ่อเพลิงการส่วนผู้หญิงจะเป็นท่าชะนีไร่ไม้ คราวนี้ค่ะ บูชานักรบในเพลงสุดท้ายที่เขาบอกว่าเมื่อจบเพลงบูชานักรบทั้งหมดก็จะหันไปแล้วก็ทำความเคารพแล้วก็จะออกจากวงใช่ไหมคะ ผู้ชายจะใช้จันทรงกลด ไม่แปลงนะจันทรงกลดเฉยๆจันทรงกลดแล้วก็ท่าขอแก้ว ส่วนผู้หญิงจะเป็นขัดจังนางกับท่าล่อแก้วล่อแก้ว อีกแบบหนึ่งขอแก้วก็อีกแบบหนึ่งนะขอแก้วหายมือหายมือผู้หญิงล่อแก้วก็จะเป็นการจีบล่อแก้วแบบนี้ลูกนี่คือจีบล่อแก้วนะคะ สรุปค่ะ รำวงมาตรฐานพัฒนามาจากรำโทน นะคะ รำวงมาตรฐานพัฒนามาจากรำโทนเป็นการรำแล้วก็ร้องเล่นของชาวบ้านมีผู้หญิงผู้ชายรำเป็นคู่กันเป็นวงกลมแบบทวนเข็มนาฬิกามีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะคะ การร้องการรำการรำการร้องเนี่ยเป็นไปตามความถนัดไม่มีแบบแผนที่กำหนดเอาไว้แต่มุ่งเน้นที่ความ สนุกสนานนี่คือท่านจอมพลป.หรือจอมพลแปลกพิบูลสงครามนั่นแหละนะคะ นี่คือการแต่งเนื้อร้องนะคะ มันจะหมดเวลาแล้วใช่ไหมคะการแต่งกายมี4แบบนี่ครูสรุปให้อีกทีหนึ่ง4แบบแบบชาวบ้านแบบไทยพระราชนิยมแบบสากลนิยมแบบราตรีสโมสร อ้าวงานของน้องค่ะวันนี้ งานของน้องค่ะ ครูจะให้น้องนะลูกครูจะให้น้อง นี้ยังไม่เอา ครูจะให้น้องเปิดไปในหน้าที่37นะคะ37ให้น้องเขียนชื่อเพลง เขียนชื่อเพลงแล้วก็เขียนท่ารำ เขียนชื่อเพลงแล้วเขียนท่ารำ นะคะ
ที่เท่าไหร่นะคะ
อยู่ในหน้าที่37ลูก เขียนชื่อเพลงและ
เขียนลงในสมุดใช่ไหมคะ
ลงในสมุดค่ะ เขียนชื่อเพลงแล้วก็เขียนท่ารำอันนี้ค่ะเหมือนที่คุณครูกำลัง อยู่ใน สไลด์อะค่ะน้องอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้แยกออกมาแบบนี้ก็ได้หรือน้องอาจจะเขียนเหมือนในหนังสือเลยก็ได้นะคะเขียนสวยๆนะ เขียนชื่อเพลงแล้วก็เขียนท่ารำ
ครูครับเขียนตัวได้ไหม
ทั้งหมดกี่ท่าคะ
ทั้งหมดมี17ท่านะคะน้องแค่แยกออกมาถ้าน้องทำเหมือนของคุณครูน้องจะง่ายมากน้องเห็นไหมคะ
หนังสือ
บางคนบอกว่าขอลอกเหมือนในหนังสือเลยได้ไหมได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
มี10ท่าค่ะ
อะไรลูก
ในหนังสือมันมี10ท่าค่ะ
น้องนับให้ดีนะสอดสร้อยมาลา1ชักแป้งผัดหน้า1เป็น2และลำสาย3สอดสร้อยมาลาแปลง4แขกเต้าเข้ารัง 5 พาราเพียงแหละ
ครูขาหน้าไหนนะคะ
อยู่หน้าที่ 37 ค่ะ
อยู่หน้าที่ 37ค่ะ 37